อ่ะโอเค ไอที่ไม่ได้มาเมื่อวานคือแบ่งเก็บไปแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็เอามาแค่เก้าร้อยพอดีได้มาจากเมื่อวานนั่นแหละ เล่นห้องนี้เนาะเราจะได้ดันกันได้หน่อย โอเค เอามาเก้าทวนเด้อ อ่ะ ได้ละร้อยหนึ่ง ก็ดูที่จะ ไม่ค่อย เออ ให้มันมาบ้างเถอะ เมื่อกี้ไปถึงเท่าไหร่พันกับสิบ
Ah, that's not what a gentleman.
กว่าจะเข้าแต่ละทีนี่นะ ก็เหนื่อยอยู่นะ กลับมาที่หนึ่งพันก็คือร้อยถ้วนนะ ตัวใหญ่เนี่ยนะ แทบจะไม่เข้าเลยนะ <coughs> นั่น ไอ้แว่น เออ อย่า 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 อย่าให้มันมากเกินไปนัก หรือเล่นห้องนี้มันจะไม่ work อยู่วะ อ้าว ขึ้นมาเป็นพันหกสิบแล้วเว้ย ได้เพิ่มมาอีกห้าสิบเว้ย อืม ยังเข้าให้อยู่แบบ น่ารักอะ แต่เล่นห้องนี้ก็ ก็อย่างที่เห็นเลยจ้ะ อ้าว ตีตัวนี้เข้าตัวนั้น
How did you find me? I is the king of the sea. I is the king of the sea.
โอเค ตอนนี้ก็ได้อยู่สองร้อยหกสิบ แบบค่อยๆขึ้นน่ะ ตัวใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าไม่พยายามตีนะ แต่มันไม่เข้าอ่ะแม่ พันสองนี่ได้อยู่สามร้อยนะ เราลองขยับขยาย เออ อะไรอย่างเงี้ย เออ ให้มันดูแบบ เฮ้ย เนี่ย ตอนนี้ได้ละห้าร้อย อยู่ห้องนั้นนะก็จะขยับ แต่โอเค การเล่นห้องนี้เราอาจจะต้อง save โดยการที่เล่นตัวเล็ก ดันทีเดียวพอ สองจังหวะอาจจะน่ากลัวไปหน่อย พันหกละค่ะ ได้สักพันหนึ่งก็น่ารักแล้ว พันหนึ่งก็คือเราต้องไปถึงพันเก้านะ ขออภัยค่ะ ยังไออยู่ ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึง อืม ชื่นใจไปหน่อย แอร์สะดังเลย <laughs> คันคอไม่หายเลยนะคะช่วงนี้ ตัวใหญ่เราปล่อยเลยค่ะ ปรงกับตัวใหญ่ไปเลยตอนนี้ ไม่เอา ถ้าเมื่อวานไม่ได้ลูกฟุกมาก็คือเกือบเอาตัวไม่รอดนี่อีกห้าสิบเราก็ถึงแล้วเนี่ย นี่ ถึงแล้วด้วยเกินด้วยนะคะ แว่น นั่น แว่นนะ เออ เนี่ยพันเก้าเป๊ะ สองพันอ่ะได้พันหนึ่งนะคะ ก็เกมไว พอย้ายห้อง <laughs> ได้มาอีกนิดอีกหน่อยเนาะ เนี่ยพอตีกบไม่เข้าเลย จะมีฟุกให้ไหมล่ะ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะมากอะ โอ้ยกลับขึ้นไปสองพันยังไงก่อนเนี่ย อุตส่าห์ถึงละ เล่นไม่น่าเล่นต่ออะเอาจริง ก็จะเข้าแต่ละตัวนะ จะมีโอกาสกลับขึ้นไปได้ไหมล่ะ หลุดจอจะให้ไหมล่ะเนี่ย ไม่ให้สักตัว เนี่ยมันก็มาเก็บตัวอะไรพวกเนี้ย อืม ยังได้อยู่อีกงงๆ เออ กลับขึ้นมาได้เว้ย เล่นบ้าๆบอๆก็กลับขึ้นมาได้เว้ย เออ จากที่แบบมาจนถึงตรงนี้ชิวๆแล้วก็เล่นเพี้ยนอารมณ์ไหนก็ไม่รู้ <coughs> พอดีกว่าเนาะเนี่ยมันมันได้เท่านี้แล้วมันก็ลงหายไปเกือบหมดแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นมาได้พอพอพออย่าอย่าอย่าเพี้ยนให้มันมากนะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย